โอ้ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ FC ผมนัยโพธินะครับผม คนนะครับผม เบื้องต้นล่าสุดนะท่านผู้ชม ผมก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อสักพักแล้วล่ะ ผมบอกตรงๆเลยว่ามันฟินมากเลย FC นี่ นั่งอยู่เปลตรงนี้นะ นั่งสักพักนะ FC มันจะหลับนะพี่น้อง อากาศมันดีมากเลย มันจะหลับพี่น้องเอ้ย นี่ต้นตะขบนะครับ แล้วก็ต้นงิ้วนะ FC นี่ต้นงิ้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระต๊อบอยู่ปลายนานะ FC โน่นบ้านผมอยู่โน่นนะ FC ทุกท่านนะ โน่นเห็นไหม บ้านผมอยู่โน่น บ้านผมโน่นอยู่โน่นนะ FC เป็นกระต๊อบอยู่ปลายนานะ FC ทุกท่านนะ โอ้ บอกตรงๆว่าบรรยากาศมันได้ ตอนแรกผมว่า โอ้ จะไปหาซื้อต้นตะขบมาปลูกที่บ้านผม คิดไปคิดมา นี่ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ มันเกิดขึ้นมาเองพี่น้องเอ้ย ต้นตะขบเยอะเลยนี่นะ มีแต่ต้นตะขบพี่น้องเอ้ย ว่างๆค่อยขุดเอามาปลูก โอ้ เจอเครื่องบินเอฟ โอ้ เจอเครื่องบิน บินไปไหนนอนะ ก็เป็นกระต๊อบปลายนาที่อากาศเย็นมากพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นสดชื่นนะพี่น้องเอ้ย ผมนั่งทำคลิปอยู่สักพักนะ โอ้ จะหลับนะพี่น้องเอ้ย อากาศมันดี เอ้า ไหนๆก็พาไปดูธรรมชาติแล้วนะครับ นี่จะพาไปดูทุ่งนาเบื้องต้นพ่อจ้างให้รถไถนะมาไถนานะพี่น้อง ได้มีการว่าจ้างให้รถไถมาไถนาพี่น้องเอ้ย อันนี้จุดที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะ FC เพราะว่าข้าวมันยังไม่สุกเนาะ นี่แปลงนี้ยังนะ FC ส่วนแปลงนี้นะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะ FC นี่ แปลงนี้ ส่วนฝั่งนี้ของพี่สาวนะครับ ของพี่สาวก็ยังไม่ได้เกี่ยว นำเกี่ยวแปลงนี้แล้วก็แปลงโน้นโน้นโน้นนะ FC เมื่อเช้าก็จ้างรถไถนะครับ เขามาไถนาให้นะ FC ไถกลบเนาะ ไถกลบฟางนะ FC ไถกลบเอาไว้นะ เพราะว่าเวลาหน้าฝนฤดูทำนาแล้วมันจะได้ ฟางมันจะได้เน่าแล้วก็จะได้เป็นปุ๋ยนะ FC นี่ อ้าว เบื้องต้น เบื้องต้นนะครับ พี่สาวนะ FC ไม่เอาแล้วบอกแปลงนี้ให้ควายก็มาลงมากินเฉยเลย หรือว่าควายมันหลุดนะ หรือเขาไม่เอาแล้วบอกแปลงนี้ ทำไมเขาปล่อยให้ควายมากิน เดี๋ยวไปดูก่อน หรือว่าควายมันหลุดมาวะ เฮ้ย ทำไมเขาปล่อยให้ควายมากินข้าวพี่น้อง อันนี้มันแปลงนาของพี่สาวนะ FC เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาล่ามควายไหม หรือว่าควายมันหลุด เฮ้ย ไปไงมาไง ทำไมมากินข้าวเขาเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวเช็คของก่อน หลุดหรือเปล่า ฮะ เอาเชือกหลุดเหรอ โอ้ ไม่นี่ โอ้ เขาตอกอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไม่ได้หลุดนะ FC แสดงว่าพี่สาวตั้งใจให้ควายมากิน นึกว่าหลุด เออ มีวาสนาได้กินต้นข้าวแล้วนี่ เออ เอา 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 เออ ล่าสุดนะ ทำนาแล้วมันไม่เป็นนะ FC นี่เห็นไหม มันไม่สวยนะ FC มันดูแล้วมันยังไงมันก็ไม่เป็นเม็ดข้าวนะพี่น้อง ก็เลยต้องให้ควายมากินเลย พี่น้องเอ้ย ทำนานี่มันกว่าจะได้มาก็ไม่ง่ายนะพี่น้อง ถ้าทำนาแล้วน้ำมันไม่ถึงเนี่ย มันจะไม่เป็นหมากนะ FC อันนี้น้ำมันไม่มีนะครับ แต่ว่าทุ่งแปลงของพ่อเนี่ย มันมีน้ำนะ FC น้ำมันถึง แต่ว่าของพี่สาวเนี่ยน้ำมันไม่ถึง พอน้ำมันไม่ถึงปุ๊บ ก็เลยต้องปล่อยให้ควายนะมากินนะ FC เห็นไหม สังเกตดูว่าน้ำมันไม่ถึงนะครับ จริงๆ น้ำมันต้องได้นะ ทำนาปรังเนี่ย ถ้าน้ำไม่ได้นี่คือจบเลยนะ FC นี่แปลงนี้นี่ได้อยู่นี่ แปลงนี้เนี่ย น้ำมันถึงนะ FC เพราะมันเป็นแปลงที่อยู่ต่ำ แปลงเมื่อกี้นี่มันอยู่สูง น้ำมันไม่ถึง อันนี้ก็จ้างให้เขามาไถกลบนะ FC นี่รถไถมาไถกลบแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เตรียมที่จะดำเนินการต่อเนาะนะครับ เตรียมที่จะทำนาปีนะครับ ไถกลบเรียบร้อยนะ FC นี่บรรยากาศทุ่งนาบ้านผมก็อุดมสมบูรณ์นะฮะ โอ้ ใหญ่คอนะ FC นู่นใหญ่คอ เดี๋ยวไปดูต้นดอกแคป่าก่อนว่ามันมีเยอะไหม เดี๋ยวถ้ามีเยอะเดี๋ยวพาเดยังกึมลงมาเก็บนะ FC เดี๋ยวไปดูดอกแคป่าก่อน ไปดูดอกแคป่าก่อน ถ้าไม่มีใครเก็บก็จะพาเดนกึมลงมาเก็บนะพี่น้อง โอ้ ทุ่งนาบ้านผมนี่ดีนะพี่น้อง น้ำเยอะดี เดี๋ยวเร็วๆ นี้จะได้สูบปลานะพี่น้อง เร็วๆ นี้จะได้สูบปลากินนะพี่น้องเอ้ย น้ำมันเริ่มจะลดลงมาแล้วนะ FC น้ำที่ลำห้วยนะ เดี๋ยวไปดูดอกแคป่าก่อน เยอะหรือเปล่า โอ้ ดอกแคป่าเต็มไปหมดเลย พี่น้อง ต้นนี้เยอะเลย ไม่มีใครเก็บพี่น้องเอ้ย โอ้ เยอะเลย เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งอยู่โน่นนะ ต้นหนึ่งอยู่โน่นนะ FC เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดไม่มีใครเก็บ เดี๋ยวจะพาเดยังกึมลงมาเก็บ โอ้ วันนี้น่าจะไม่มีใครเก็บแล้วมั้ง สายป่านนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะ FC โอ้ ต้นนี้ก็เยอะนะพี่น้อง ไม่มีใครเก็บเลย โน่น FC ต้นนี้ก็เยอะอยู่นี่ ไม่มีใครเก็บเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวพาเดงกึมลงมาเก็บนะ FC ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีครับ